ก็เป็นการฟัง เรื่องของการเดินทางทางจิต เรื่องของการ ปฏิบัติ เพื่อที่จะให้สติเรา ไปเป็นที่ตั้งของจิต เพื่อที่จะให้จิตเรามีหลักในการที่จะ มา เกาะมาอาศัยหรือมา ชำระ หรือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เพราะฉะนั้นการเจริญสติการปฏิบัติธรรม จึงเป็นการ สร้างจากความรู้สึก ก็คือสร้างจากสติ ความรู้ตัว จะเป็น ตัว ที่เป็นหนึ่งในจิต ก็เรียกว่าเจตสิก52เจตสิก52ก็คือมี52อาการ มี52ลักษณะ เพราะฉะนั้นความรู้สึก นึกคิด ก็เป็น ส่วนที่จะเป็นหนึ่งใน52หรือเป็นส่วนที่เป็นอาการของจิต ทีนี้คุณสมบัติของความรู้ตัวมันจะเป็นความเป็นปกติเหมือนกับว่า มีคุณสมบัติพิเศษคือ ถ้าเราอยู่กับ ความรู้ตัวก็หมายถึงจิตเป็นกลาง หรือจิตเป็นปกติ จิตไม่ฟูไม่แฟบไม่ไปซ้ายไปขวา ไม่ไปกับสิ่งต่างๆก็เรียกว่าเป็น ส่วนที่ เป็นลักษณะของจิตที่เป็นกลางๆเป็นลักษณะของจิตที่เป็น ปกติหรือเป็นลักษณะของจิตที่เป็นอิสระ คือ ไม่อยู่ภายใต้การครอบงำ ของตัวอื่นๆไม่ถูกสิ่งมาลากจูง หรือไม่ถูก ครอบงำด้วย ความคิดด้วยอารมณ์ด้วยอะไรพวกนี้ ความรู้สึกจึงเป็นคุณสมบัติ ที่เป็นกลางๆเป็นคุณสมบัติที่เป็น ปกติ เหตุที่เราดูความรู้สึกก็เพราะ เราต้องการหรือความเป็นหลักของชีวิตหรือความเป็นที่ตั้ง เราต้องการให้ความรู้สึกมาเป็นใหญ่ในจิต คำว่าเป็นใหญ่ในจิตก็คือเป็นหลักพอที่จะให้ ให้เป็นหลักให้เป็นที่ตั้งให้เป็นศูนย์รวมหรือเป็น ส่วนที่จะเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ เพื่อที่จะให้ดูว่าจิตเรา กลางไม่กลางจิตเรา ติดซ้ายติดขวาหรือจิตเราอยู่ที่ไหนอะไรลักษณะนี้ เป็นเครื่องหมายว่าถ้า เราได้อยู่กับความรู้สึกตัวแล้ว ก็แสดงว่าจิตเราอยู่กับปัจจุบันนี้แล้ว จิตเราอยู่กับความรู้สึกตัวก็แสดงว่าจิตเราเป็นกลางแล้วเป็นปกติแล้ว เป็นเครื่องหมายที่จะ ยุติ แต่เรียกว่ายุติสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความลังเลสงสัยความวิตกความ ฟุ้งซ่านหรือความที่เรา คิดปรุงแต่งอะไรต่างๆทั้งหมด เราก็เลยถือว่าถ้า เราได้เห็นความรู้สึกได้สัมผัสความรู้สึก ก็แสดงว่าจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วจิตมาอยู่ตรงกลางแล้ว จิตเป็นปกติแล้วอะไร ทีนี้ความรู้สึกมันจะต้องไวต้องเร็วต้องต่อเนื่องต้องเป็นลักษณะเป็นลูกโซ่ ที่มันจะเป็นแผ่นยาวๆที่มันจะเป็นลักษณะ ที่ไม่สะดุดอะไรความรู้สึกตัวมันก็ต่อกัน เป็นลักษณะที่มันมองไม่เห็นรอยต่อนะ ถ้าเป็นแว่นก็เป็นแว่นแบบไร้รอยต่อแว่นตา ที่เขาทำแบบไม่เป็นวงกลมอยู่ข้างล่าง แต่มีความขยายอยู่ด้านล่าง ก็เรียกว่าแบบไม่เห็นรอยต่อ ถ้าเป็นแสงไฟก็เหมือนแสงไฟนีออนแสงไฟฟ้าเนี่ยนะ แสงไฟฟ้าแสงไฟนีออนโดยหลักของไฟฟ้าแล้วมันจะมีสองขั้ว เขาเรียกมีขั้วบวกขั้วลบ เมื่อขดลวดหมุนตัดกับสนามแม่เหล็ก มันก็จะทำให้ไฟดับแล้วก็ติดดับแล้วก็ติด ถ้าไปขั้วลบขั้วบวกก็จะดับติดดับติดแต่ด้วยความไวของไฟของขั้ว แม่เหล็กนะ เราจึงมองไม่เห็นช่วงมันดับ อย่างที่มันสว่างอยู่ แต่ก็คือสว่างอยู่ตลอดเวลา ที่จริงโดยหลักแล้วมันจะสลับกันระหว่างขั้วบวกขั้วลบ เขาเรียกไฟฟ้าสลับ ไฟ AC เพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะนั้นจิตเราก็เหมือนกันเราต้องสร้างความรู้สึก ให้ยิ่งใหญ่ให้ชัดเจนให้พอเพียงที่จะ หมุนติดต่อกัน เป็นลักษณะ ที่เรียกว่า เป็นเหมือนลูกโซ่หรือเป็นเหมือน ไฟฟ้าที่มันสว่างอยู่เสมออะไร ทั้งที่มันก็มีตัวอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกันนะโดยธรรมชาติแล้วมันต้องมีตัวเวทนา ตัวสัญญาตัวสังขารตัววิญญาณพวกนี้ เขาเรียกขันธ์ห้าขันธ์สี่ ขันธ์ห้าเขารวมรูปถ้าขันธ์สี่ก็คือตั้งแต่ เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์สี่ขันธ์มีขันธ์เดียวกำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ เราก็เลยให้สติมันมีความชัดเจนต่อเนื่อง แท้ที่จริงแล้วมันก็ ต้องสลับให้พวกนี้แสดงเหมือนกันนะ ตัวเวทนาตัวอาการ มันก็ต้องมี ตัวสัญญาตัวความจำนี่มันก็ต้องมี ตัวสังขารคือตัวคิดนึกมันก็ต้องมี ตัววิญญาณตัวรับรู้มันก็ต้องมี ถ้าเราไม่ให้มันมีเราไปกดไปทับครอบเอาไว้ มันจะเป็นสมถะ คือครอบเอาไว้เหมือน หินทับหญ้า คือ ไม่ให้มันแสดงออกก็คือ มีสิ่งที่ไปครอบไปทับเช่นคำบริกรรมหรืออะไรพวกนี้ เหมือนกับต้องการให้มันสงบ สงบก็คือทับมันไว้ ไม่ให้มันมาโชว์มาแสดง แต่ถ้าเราเอาหินออกมันก็โชว์มันก็แสดงเหมือนหน้าที่มันต้อง มีอะไร แต่ถ้าเราไปนั่งสงบดิ่งลงไป แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนิ่ง มีสิ่งมาครอบมีสิ่งมาทับอีกทีหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้เกิดสงบดิ่งแบบ เรียกว่า ไม่ เหมือนกับว่าไปข่มมันไว้ไม่ให้มันไปทำหน้าที่ แต่เวลาเอาหินออกมันก็ต้องทำหน้าที่ ฉะนั้นในวิปัสสนานี้จึงเป็นลักษณะเปิดไม่ได้ปิด ไม่ได้ไปเอาหินทับไม่ได้ไปเอาคำบริกรรมมาทับ ให้แสดงออกตามความเป็นจริง เวทนาก็ต้องมีสัญญาก็ต้องมีสังขารความนึกคิดพวกนี้ ก็ต้องมีวิญญาณคือการรับรู้ทางตาทางหูพวกนี้ เพียงแต่ว่าเราต้องมีสติที่มันชัดเจน สติที่มันเติบโตมันชัดเจน มันจะติดต่อกันเลยมันจะไม่มีว่า ตัวนี้มาแบ่งตัวนี้มาตัดตัวนี้มา เหมือนกับว่าให้สติหลบไปตัวนี้ใหญ่กว่าไม่มี สติจะต้องเป็นใหญ่อยู่เสมอ เขาเรียกสติอินทรีย์ อินทรีย์ครับแปลว่าใหญ่นะ สติอินทรีย์ก็คือสติเป็นใหญ่ มหาสติก็คือสติที่เป็นใหญ่ ทีนี้ญาณปัญญาจะเป็นลักษณะสติที่มันใหญ่ คือมันพร้อมที่จะใช้พร้อมที่จะ ทำหน้าที่เหมือนกับว่า ให้เราตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับการดูคำว่าดูเราก็หมายถึงดูความรู้สึกดูความคิดดูอารมณ์ ดูเวทนาดูสัญญาสังขารวิญญาณ เพียงแต่ว่ามันอยู่ภายใต้การดูแล ของความรู้ตัวหรือของสติ มันจะไม่ไปแบบเลื่อนลอยไปแบบ หลงเพ้อละเมอหรือไปแบบ อยู่เหนือการมองเห็นอยู่เหนือการควบคุมไม่เป็นอย่างนั้น ทุกอย่างที่ผุดขึ้นมาจะต้องผ่านการมองเห็นของสติ ความคิดอย่างเนี้ย อารมณ์อย่างเนี้ย เวทนาสังขารวิญญาณ มันก็จะมีตัวสติเป็นที่ตั้ง เขาจึงเรียกว่าจากความรู้สึกตัวทีละขณะ ทีละจังหวะ ทีละอิริยาบถ ทีละวินาทีนี่ที่เราว่าสร้างจังหวะ หนึ่งจังหวะก็เท่ากับหนึ่งวินาทีเนี่ยนะ ที่ว่าหนึ่งนาทีก็เหมือนกับ60วิ60รู้หนึ่งชั่วโมงก็ 3,600 รู้อะไร ก็คือ มันรู้ทีละขณะ แต่เวลามันเป็นมันเวลาสติมันโตเป็นมหาสติ มันก็จะไปเป็นญาณปัญญาหรือเป็นมหาสติ มันจะเป็นลักษณะ ไม่เป็นจังหวะแล้วมันไม่เป็นขณะนะแต่มันจะมองเห็นเป็นลักษณะ ปรากฏเรืองเรืองปรากฏ ให้เราเห็นอยู่เสมอว่า สติสมาธิปัญญามันจะมองเห็น การมองเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่า เป็นญาณของปัญญา ที่ว่ามันรอบสติแปลว่ารอบรู้ หรือว่าปัญญาแปลว่ารอบรู้ในกองสังขาร มันรอบรู้ไปหมดทุกด้าน เขาเรียกว่าที่หลวงปู่เทียนท่านบอกว่าเหมือนฟ้ากวมดิน มองไปทางไหนเราก็เห็นสติ เหมือนมองไปทางไหนก็เห็นฟ้า ที่มันกวมดินนะ ถ้าเราเงยหน้าขึ้นก็เจอฟ้า ไปซ้ายไปขวาก็เจอฟ้ามันครอบ เหมือนมันคว่ำดินครอบดินเอาไว้ครอบโลกเอาไว้ ฉะนั้นตัวสติที่เป็นมหาสติที่เป็นปัญญาญาณ มันก็จะ เป็นลักษณะ มองเห็นเป็นหลักให้กับจิตใจ เป็นหลักให้กับการที่จะไปชำระ สิ่งไหนที่มันจะ เกิดผุดขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะ ผ่านการรับรู้หรือผ่านการมองเห็น หรือเป็นลักษณะอยู่ในการควบคุม <coughs> โดยอัตโนมัติ ถึงเวลาควบคุม โดยอัตโนมัติ อันนี้เขามีอัตโนมัติหลายๆอย่าง แม้แต่แสงไฟแม้แต่แสงพวกนี้ เวลาเดินผ่านให้มันสว่างหรือเวลา กลางวันให้มันปิดเวลากลางคืนให้มันเปิดอะไร เขามีระบบ เพราะฉะนั้นตัวสติเรา มันเป็นอัตโนมัติมันก็จะผุดมาทำหน้าที่ ในการที่จะดูจิตของเรา ดูจิตว่ามันฟูมันแฟบว่ามัน ไปกับกระแสเอียงซ้ายเอียงขวาหรือไปกับความคิด หรือไปติดขัดกับความลังเลความวิตกกังวลความ ฟุ้งซ่านหรือความ ขัดแย้งหรืออะไรพวกนี้มันจะอยู่ใน การปรับ ของสติเขาเรียกว่าปรับลงปรับพอดี อันไหนจะยาวไปก็ปรับให้สั้นลงอันไหนจะสั้นไป ก็ต่อให้ยาวขึ้นลักษณะนั้นอันไหนไวไปก็ดึงให้ช้าลง อันไหนช้าไปก็ปรับให้เร็วขึ้น เขาเรียกพบกันครึ่งทาง นั้นสตินี้จึงเป็นลักษณะของสางสายกลาง คือพบกันครึ่งทาง ตัวอื่นก็ต้องทำหน้าที่ ตัวสติก็ต้องทำหน้าที่คือไม่สุดโต่ง ตัวความคิดก็ต้องทำหน้าที่นะ ถ้าเราไปห้ามไม่ให้มันคิดมันจะปวดหัวมึนหัว หรือถ้าเราไปบังคับให้มันคิดไปอย่างนั้นอย่างนี้พวกนี้ มันก็จะเป็นลักษณะไปกดไปเกงไปเพ่ง เราจึงหาความเป็นกลางๆให้กับจิตของเรา คือรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว รู้จักยืดหยุ่นรู้จักการที่จะ หักมุมรู้จักการที่จะประนีประนอมรู้จักการที่จะ ตึงจะหย่อน มันก็ต้องมีความพอดีของมัน เพราะฉะนั้นสติมันจึงเป็นตัวปรับโดยอัตโนมัติ คำว่าเป็นตัวปรับคือมันไปปรับตัวอื่นปรับตัวความคิดปรับตัวอารมณ์ ปรับตัว สิ่งอาการต่างๆสติมันจะปรับอันไหนไม่จำเป็นมันก็เอาไว้ก่อน อันไหนที่ ไม่เป็นเหตุที่มันเรียกว่าเกิดปัญญามันก็เอาไว้ก่อน มันจะมีมุมของมันว่าต้องกลับมาที่ปัญญาญาณ คือมันจะเป็นลักษณะมีสารตั้งต้น หรือมีจุดตั้งต้นหรือมีจุดที่จะ เป็นเขาเรียกว่าความ สงบ ความสงบก็คือ ตัดสิ่งที่มันฟุ้งซ่านให้มันยุติ ที่เราเรียกว่ามันยุติธรรมก็คือจบลงด้วยธรรม ธรรมก็คือสติ การปฏิบัติธรรมของเราก็เลยต้องอาศัย การกำหนดสติ เป็นพื้นฐาน คำว่าเป็นพื้นฐานก็คือ ต้อง ชำเลืองต้องรำนำต้องทักท้วงต้อง สัมผัสรู้อยู่เสมออะไร เนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะมาดูโดยตรงเราเขาเรียกว่า ชำเลือง คำว่าชำเลืองก็เหมือนกับ เรามองไปทางนี้แต่ตาเรายังเห็น สายตายังเห็นซ้ายเห็นขวาอยู่นะ เขาเรียกว่าชำเลือง เหมือนเราขับรถมองไป ทางตรงแต่มันก็เห็นข้างทาง มันก็ เป็นลักษณะนั้นตัวสติเราก็เหมือนกัน ทั้งที่เราต้องใช้ความคิดใช้เหตุใช้ผลใช้ อะไรในขณะแต่ละเวลาแต่ตัวชำเลืองดู ตัวรู้ตัวตัวรู้สึกตัวดูใจมันยังชำเลืองเห็นอยู่ มันก็เลยเป็นลักษณะที่เรียกว่า ทำ ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ ทั้งที่ไม่อยู่ในรูปแบบทั้งที่เรา กำลังเดินอยู่ตลาดทั้งที่เรากำลังอยู่ใน ห้องประชุมทั้งที่เรากำลังทำงาน แต่มันจะมีตัวหนึ่งกลับมาดูใจกลับมาดูความรู้สึก กลับมาดูสภาวะธรรมชาติของชีวิตจิตใจ แม้ว่ามันจะมีตัวความคิดตัวเหตุผลตัว แยกแยะอะไรต่างๆแต่มันจะไม่ทิ้งหลัก คือไม่ทิ้งตัวสติตัวรู้ตัว เพราะตัวรู้ตัวมันซึมซับเข้าไปกับชีวิตเราแล้ว นั่นไปเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ที่เรียกว่าเอกคตาจิต มันไปเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันเป็นลักษณะเชื่อมโยงติดกันแล้วไปไหนมาไหนมันก็จะ กลับมาเริ่มต้นให้เรากลับมาตั้งหลักให้เรากลับมาหา หาที่มันจะเป็นทางออกให้กับจิต ให้กับชีวิต ตรงนั้นแหละเขาเรียกปัญญาญาณ ปัญญาญาณปัญญาแล้วก็มีญาณ คือญาณอย่างรู้ญาณตอนนี้เขาเรียกว่าอย่างอยู่ อย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้มี แต่ญาณต่างๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าญาณอย่างรู้เกิดขึ้น กับจิตใจของเรา แล้วมันก็จะไม่หลงไม่ลืมมัน คำว่าสตินี้มันจะไม่หลงไม่ลืมมันจะแนบแน่น อยู่กับชีวิตเราอยู่เสมอ เราจะไปไหนมาไหนคำว่า ไม่เห็นนี่ไม่มีมันจะต้องเห็นตื่นขึ้นก็เห็นเลย เขาเรียกว่ามันเป็นอันเดียวกันนะ เห็นใจก็คือเห็นสติเห็นความคิดก็คือเห็นสติ เห็นสิ่งต่างๆพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องว่า มีตัว เหมือนกับตัวรู้ตัวเห็นนั่นแหละคือตัวสติ ต่อไปเรารู้เราเห็นเรา เกี่ยวข้องกับความรู้สึกนึกคิดก็คือตัวสติ คือสติมันจะละเอียดแหละถ้าไปเป็นญาณปัญญา ถ้าเป็นอาหารก็คือ อาหารที่เราทานเข้าไปมันเป็นวัตถุ เป็นข้าวเป็นปลาเป็นกับ แต่ถ้ามันไปละเอียดเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็น อะไรวิตามินโปรตีนมันไปของมันเอง มันจะไปเป็นความละเอียดที่จะซึมซับเข้ากับ หล่อเลี้ยงร่างกายไป ดูแลส่วนต่างๆที่เราทำหน้าที่มีพลังงานมี สติมีปัญญาก็เพราะมีอาหาร เป็นเครื่องที่ไปแปรสภาพ ไปเป็นเลือดเป็นเนื้อ ไปเป็นชีวิตจิตใจ ไปเป็นวิตามินโปรตีนไขมันอะไรก็แล้วแต่เขา ซึ่งเขาวิจัยมาแล้วว่าตอนนี้เกี่ยวข้องกับอะไรโปรตีนวิตามินอะไร แต่เราก็ไม่ได้ไปตามแยกแยะแต่เขาเข้าไปแล้วก็จะ ไปทำหน้าที่อะไร นั้นตัวสติที่เรากำหนดรู้ก็เหมือนกัน ถ้าไปเป็นญาณปัญญาแล้วมันก็จะ เข้ากับสิ่งต่างๆได้หมดปะเนี่ย เข้ากับความคิดเข้ากับอารมณ์เข้ากับความ รู้สึกเข้ากับเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณพวกนี้สติมันจะเข้าไป เกี่ยวข้อง นั้นที่มันเป็น เลือดเป็นเนื้อเป็นสิ่งที่มัน เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเข้ากันได้แล้ว มันก็จะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราก็เลยกลับมาหาตัวรู้ที่เป็นจังหวะที่เป็นขณะ ที่เป็นการสัมผัสรู้นี่แหละ ใหม่ๆก็สัมผัสอย่างนี้ไปก่อน หรือจะไม่ใหม่ก็แล้วแต่ถ้ายังไม่เป็นนะ ก็คือทำไปเรื่อยๆเมื่อจิตยังไม่ถึงที่สุดก็จะพึ่งนอนใจ เพราะฉะนั้นการกระทำ อิริยาบถ เล็กๆน้อยๆ แค่กระดิกนิ้วมือแค่กระพริบตา หรือหายใจหรือคลึงนิ้วมืออะไร ก็ช่วยได้หมด เพราะเราไม่มีเวลาจะมาอยู่วัด ไม่มีเวลาจะมาทำในรูปแบบ แต่เราอย่าให้ห่างไปไกล ถ้าห่างไปไกลแบบกูไม่กลับ เขาเรียกคนประมาท แต่ถ้าคนที่ไม่ประมาทเนี่ยมัน จะเหมือนไม่ห่างไกลนะเหมือนกับเรา ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเรา มันเชื่องแล้วเราปล่อยเชือกได้แล้ว แต่เชือกนั้นเรายังถือไว้อยู่เรายังม้วนเก็บไว้อยู่ เพื่อจะได้ใช้งานในเวลาต่อไปในวัน ต่อไปหรือเผื่อมัน ออกไปไกลเผื่อเราจะ ให้มันอยู่ในตรงนี้เราจะเอาเวลาเอา คือเราไม่มีเวลาจะมาดูตรงนี้ต่อเนื่อง เราอาจจะไปธุระเราก็ผูกมันไว้กับหลัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเราค่อยกลับมาดู มันจึงต้องมีเชือกเก็บไว้ เพราะฉะนั้นการที่เรากำหนดรู้สติก็เหมือนกัน แม้เราจะรู้จักสัมผัส รู้สึกรู้ตัวได้แล้ว หรือดูความคิดดูอารมณ์ดูใจเป็นแล้ว แต่เราจะไม่ปล่อยไปถึงกับไปไกลถึงกับไปหมกมุ่นถึงกับไปจมไปแช่ ถึงกับขาดไป จนกูไม่กลับอะไรกว่าจะกลับมาได้ก็ต้อง ใช้เวลานานแต่นักปฏิบัติธรรมที่ฉลาดที่มีปัญญา เขาจะเป็นเหมือน ชำเลืองดูอยู่เสมอ มันจะไปไกลหน่อยก็ขดับขยื่นขดิกนิ้ว คลึงนิ้วมืออะไรพวกนี้ แม้แต่เอานิ้วมือเคาะขาเล่นๆมันรู้สึกได้หมดนะถ้าเราจับความรู้สึกได้แล้ว ความรู้สึกตรงนี้ จะอยู่กับกายอยู่เสมอจะอยู่กับใจอยู่เสมอ เราจะ เจตนาหรือเราจะทำในรูปแบบหรือนอกรูปแบบ แต่ตัวหลักของใจก็คือความรู้สึก หรือตัวสติตัวปัญญา ก็ถือว่าเป็นหลักอยู่เสมอลักษณะนั้นนะเนาะ ฉะนั้นวันนี้เราก็คงจะได้เวลาปฏิบัติกันตามโอกาส